สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องดาวเด่นเป็นดาราได้อ่าดาวไหนเด่น ดาวไหนเด่นที่จะเป็นดาราได้นะ ก็คือดาวศุกร์นะ นะ ดาวศุกร์เด่น เด่นก็หมายถึง อยู่ไม่ชนเสียและอยู่ฐานดี นะหรือชนเสียแต่อยู่ฐานดีก็ได้ เพราะว่ามันแปลว่ามันเหน็ดเหนื่อยได้มาด้วยการเหน็ดเหนื่อยนะฐานเนี่ยฐานสิบสี่นี่คือศุกร์นะศุกร์อยู่บนฐานสิบสี่ชนลาภะอย่างนี้ ก็ถือว่าศุกร์เด่นนะ แต่ถ้าไป ชนเสียแล้วไปอยู่ฐานไม่ดี ไม่ได้นะ มัน เนี่ยฐานไม่ดีอย่างนี้นะ อ่าเนี่ยฐานไม่ดี แต่ถ้าฐานราหูนี่ยกเว้นนะศุกร์อยู่บนราหูนี่มันเหมือนกับเป็นดาวราราได้นะ มันเป็นคือเงานะ ราหูแปลว่าเงาราดาวศุกร์แปลว่าศิลปะศิลปินนะ ศุกร์เด่นนะ แล้วก็ เหมือนเนี้ยคนเนี้ยศุกร์เด่นนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าศุกร์เด่น เพราะว่าศุกร์ ไม่เสียเลยชนมาตาตัวเขาแล้วก็กัมมะและราชาโชคนี่เขาเรียกศุกร์เด่นนะ อย่างนี้เขาเรียกศุกร์เด่นนะ นะ ถึงชนเสียก็อยู่ฐานดีก็ศุกร์เด่นนะ อ่าทีนี้คนนี้ก็คล้ายกับคนนี้ก็คล้ายกับคนนี้นะศุกร์ศุกร์ศุกร์อยู่บนฐานสิบสี่นี่เห็นไหมอ่าศุกร์เขาถึงชนเสียก็จริงแต่ว่าฐานสิบสี่ก็ถือว่า อยู่ฐานดีนะนะ นั่นคือดาวศุกร์เด่น แล้วก็มีดาวอีกดาวหนึ่งมันต้องมีไม่ใช่ดาวเดียวนะดาวจันทร์ดาวจันทร์สวยๆดาวจันทร์เพราะมันดาวจันทร์หมายถึงมารยานะหมายถึง acting นี่แหละเอออ่าก็คือการแสดงนะมารยาดาวการแสดงนะคนนี้ก็ศุกร์อ่าคนนี้ก็จันทร์จันทร์เด่นจันทร์เป็นเงินเห็นไหมอยู่บนฐานสิบหกเสียไปตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่า อ่าเหนื่อยหรือว่ามันมันไม่ได้ง่าย เส้นทางเดินของเขาไม่ได้ง่ายนะบางคนก็ง่ายๆเนี่ยเด่นนะเพราะอยู่มงคลโสรสเห็นไหมจันเด่นนะคนนี้จันเด่นอีกแล้วนะ อ่าคนนี้จัน ไม่เสียแต่อยู่ฐานปานกลางนะอันนี้ไม่ถึงกับเด่นนะแต่ได้ดาวศุกร์ไปเต็มๆนะได้ดาวศุกร์ไปเต็มๆคนนี้ นะ คนนี้ถึงไม่ใช่เป็นดาราก็จะดังเหมือนดารานะเพราะว่าศุกร์ก็เด่นนะนะเนี่ยแล้วก็คนนี้คนนี้นี่จันเด่นนี่แปลว่าเด่นมากเพราะเป็นตัวตนของเขาด้วยและชนการเงินนะชนตัวตนของเขาแล้วชนกระดุมพระการเงินของเขาแล้วมาชนกัมมะอีกนี่คือไม่เสียเลยแล้วอยู่บนฐานดีอ่ะ นะฐานพระเกศเนี่ยฐานดีแปลว่าจันเด่นนะจันเด่นเหนือกว่าศุกร์ซะอีกแปลว่าคนนี้ acting มันยาโอ้โหจะเอาบทไหนล่ะจะแสดงแบบไหนยังไงคนนี้เดวเด่นดีไม่ดีก็เป็นมืออาชีพเลยก็คือจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ต่อให้แก่แล้วก็ยังทำยังไม่ได้เป็นดารานะเพราะว่าดาวจันทร์หมายหมายถึงดาราอยู่แล้วนะคือเป็นดาวมารยา ดาวศุกร์เป็นดาวศิลปะศิลปินนะนะทีนี้ของเขาได้จันทร์เด่นนะนะ จันทร์เขาเด่นนี่คือ บางคนก็เป็นดาราแค่แป๊บหนึ่งบางคนก็เป็นเขาเรียกว่ามืออาชีพก็คืออยู่จนแก่ก็ยังเป็นดารานะบางคนก็มืออาชีพบางคนก็ไม่ไม่เป็นมืออาชีพก็คือได้ช่วงได้ได้พักหนึ่งอ่ะได้ตอนรุ่งรุ่งหลังก็ไปเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นนะนี่คือจันเด่น แล้วดาราบางคนเป็นทั้งดาราและเป็นนักร้อง ได้เพราะว่ามันเป็นสองแบบนักร้องคือดาวพุธนะคำว่าพุธเด่นเป็นนักร้องได้ดูแล้วสามคนนี้ ไม่มีคำว่านักร้องเพราะพุธต้องเด่นอันนี้พุธไม่เด่นนะ คนนี้เป็นดาราได้แต่ร้องเพลงไม่เป็น นะก็คือพุธก็คือนักร้องนักการเมืองอะไรเงี้ยแต่ว่าพุธก็ไม่สวยแปลว่าเป็นได้เฉพาะดารา แต่ไม่ใช่นักร้องแต่บางคน ถ้าพุธเด่นด้วย เป็นทั้งดาราและนักร้องอ่านะมันมีสองแบบนะ ดาวพุธเด่นเนี่ยเป็นถ้าดาวพุธเด่นด้วยสามดาวนี้นะ จะเป็นได้ทั้งดารา นะจะเป็นได้ทั้งดารา อ่านักร้องนะถ้าได้สามอย่างนี้นะ ก็แปลว่า สามสามตัวเนี้ยเป็นได้ทั้งดารานักแสดงและนักร้องนะนะนะแล้วก็หรือเป็นคำว่าพิธีกรนะดาราเป็นดาราและเป็นพิธีกรได้ด้วยถ้าพุธเด่นแต่คนสามคนนี้ไม่มีพุธเด่นแปลว่าเป็นดาราได้อย่างเดียวร้องเพลงไม่ได้นะ บางคนดาราเป็นดาราแล้วก็เป็นนักร้องด้วยเป็นพิธีกรอ่าเป็นพิธีกร ได้เห็นไหมอืมนะแปลว่า ศุกร์เด่นจันทร์เด่นพุธเด่นเป็นได้ทั้งดาราและนักร้องหรือดาราและพิธีกรนะแต่สามคนนี้เขาเป็นดาราอย่างเดียวนะโอเคค่ะดาวเด่นสามอย่างนี้เดี๋ยวยังมีอาชีพที่เด่นสามอย่างนี้ถ้าใครเด่นในดวงไม่จำเป็นต้องดาราก็ทำอย่างอื่นก็ร่ำรวยได้เดี๋ยวจะจะเป็นคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ